ไปดูร้านหน่อยครับ
คนเงียบอะ
เงียบเหรอ
ถือว่าเงียบคือผมงงเลยอะ
ฮะ
โอ้โหเงียบจนแบบนัดเลย งงเลย ปกติ
อ่าไปเข้ามาแล้วนะครับ ข้างในร้าน ไป นี่เราจะเอาเสื้อตัวไหน เอามาฝากแฟนผีนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ off เอาไหม ไซส์ baby เออ นี่สวยนะ
น่าเก็บ
เป็นอะไรอะ
น่าเก็บ
เป็นแค่หุ่นเหรอ
ใช่
เป็น
โมเดลน่าเก็บนะ
เป็นโมเดลสวยๆเท่าไหร่
ผมมีเฮ้ยพ่อก็มี member ใช่ไหมถ้าซื้อลดได้ลด
อ่า ลดเท่าไหร่
ลดสิบอ่ะ
สิบ ตอนนี้มันเท่าไหร่
สิบหรือยี่สิบ
ราคาเท่าไหร่ ไม่บอกอีก
ไม่บอก
นะ มีสีดำด้วยนะ โอ้ สวยเลยนี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะ นะ ดูดิ ตาก็มองไม่เห็นแล้ว ไม่รู้เท่าไหร่ สิบปอนด์นะ เต็มที่ เฟอร์นันเดส กานาโช อามาด ยี่ห้า ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ off นะ เหลือหกสิบปอนด์ นะ โอ้ สวยอะเนี่ย แม่เสียดาย เสียดาย เสียดาย ไปดูของเล่นดีกว่า มีซาโบติโอหรือเปล่า มีหมวก มีบอล บอลลูกละสิบสี่ปอนด์นะ ตอนนี้ลดราคาอยู่ ตอนนี้อยู่ประมาณห้าสิบหกปอนด์นะรายนี้ อ่ะ ครับ อ่ะ ห้าสิบหกปอนด์นะครับ ก็อันนี้ เรามาถ่ายให้ดูบรรยากาศในโอลด์แทรฟฟอร์ด ช็อปนะครับ ว่า บรรยากาศร้านเป็นยังไงบ้าง ของที่ระลึกนะครับ อันนี้จะไปไว้ในช่อง เอ่อ FootballStory นะครับ เรื่องเล่าเคล้าฟุตบอล นะครับ ขวดน้ำกระติก เสื้อ เกมฟุตบอล FootballGame FootballGame เล่นไงดูดิ FootballGame อะ ไปดู โปสเตอร์ เออมันไม่มีสบูติโอขายเว้ยงง ไอตัวเตะบอลนักบอลที่พ่ออยาก ซื้อปกติลิเวอร์พูลมีวันนั้นไปเจอ นี่จ่ายเงินนี่ช่องจ่ายเงินนี่ช่องจ่ายเงินอ่ะ นี่เป้ ครับ เสื้อเห็นเสื้อเนาะ นาฬิกา หมอน กิฟ gift set gift box ไดร์เป่าผมที่เป่าผมเคสโทรศัพท์ เออแม่งก็มีหมดนะ อ่ะ แก้ว ไม่มีเว้ย นี่อะไร เข็มกัด ที่ต่อ โอเคนี่ที่ถูกใจจะมีนี่นะครับสวยเลย อ่ะ เดี๋ยวขาออกว่าจะมาซัดนะ เท่าไหร่ โอ้ยี่สิบสองปอนด์เลยนะ โหดร้ายใช้ได้ อ่ะ นี่เป็นบรรยากาศก่อนเกม ก่อนเกม เอฟ เอ คัพ ลาว สี่ป่ะรอบสี่นะ ครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสนาม โอลด์แทรฟฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด ดูว่าข้างในเขามีอะไรน่าขายน่าซื้อบ้างนะน่าโดนนะ เออลูกบอลนี้ก็น่ารักนะเนี่ยโอ้โหแม่งได้เลยเนี่ย ไปเลย ชอบ ไซส์หนึ่ง อ่ะ สิบสามปอนด์นะ หมวกก็สวยนะหมวกอ่ะ กระเป๋า หมวกเสื้อหมวกถุง โปสเตอร์ตุ๊กตา อ่ะ สมุดหนังสือ แก้ว จริงผมหาตุ๊กตาซูเปอร์ติโอนะของแมนยูนะ แต่ต้องซื้อผ่านหน้าเว็บเอา ในช็อปไม่เห็นเห็นแต่ของลิเวอร์พูลตอนไปลิเวอร์พูลมีขายนะที่เดียวนะ เออ แต่คนเมืองนี้อาจจะไม่เล่น เอาไหมเครื่องดื่มแมนยู อ่ะกินแล้วขลังเอาไหม กินแล้ววิ่งไม่หยุดหรือเปล่า ไปดูโซนแฟชั่น โอ้นี่ magnet ปะ magnet นะ สวยสวย กาแฟไหม อืม นี่น่าจะเป็นเวทีให้นักเตะมานั่งนะครับ เหมือนโชว์ เขาเรียกว่าอะไรโชว์ตัวโชว์ตัว หมวก โอ้หมวกหมวกสวยหมวกสวย รถด้วย ดิ สิบสองปอนด์นี่ไง Forever Red ด้วยนะ ฮะนี่ใส่ไปให้โดนัลด์ทรัมป์ได้ไหม อ่ะ โอ้สีดำแม่งดันแพงเข้าไปอีก นะจริงสีแดงสวยนะ สีดำดันแพงเข้าไปอีก ดู on sale ดิ สามสิบสามปอนด์ เออหมวกสวยผมชอบหมวกนะ แต่มันใส่ไม่ได้ดิ สีน้ำเงินนี่ก็อาจจะได้อยู่นะแต่พอแหม ใส่แล้ว รู้สึกแปลกๆก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไร เอามาฝากแฟนๆ เพื่อนๆสาวก ผีแดงนะครับ ฤดูกาลนี้จะห่อเหี่ยวไปนิด แต่ก็ใช่ว่า ใช่ว่าจะไม่มีอนาคตนะ อ่ะ นี่ก็คือบรรยากาศ ใน ร้านช็อป นะครับโรงละครแห่งความฝัน คึกคักนะครับ คนเริ่มมาแล้ว เมื่อกี้คนยังน้อยอยู่ครับ ตอนนี้คนมาแล้ว ถ่ายรูปกับยาบสตัมนะครับ ยาบสแตมป์อยู่ข้างหน้านี่เอง ไม่รู้ว่าจะมาเชียร์นารุตหรือว่าจะมาเชียร์ จะมาเชียร์แมนยู <laughs> เห็นเขาบอกว่าจะเรียกมาช่วย คุมกองหลังของเลสเตอร์นะครับ เออเดี๋ยวไม่รู้จะมาหรือเปล่าให้ดูบรรยากาศข้างรอบนอกข้างบนก่อนนะครับ รอบนอกข้างบนก็ รออยู่นะครับ เราจะเจอใครบ้างเนี่ยแมนยูน่าจะมากันเพียบเลยนะแฟนแมนยูเนี่ย นะ อืม รอนักข่าวเนี่ยรอถ่ายกันเพียบเลยนะ อ่า